อืมนะครับ เราจะมารีวิวตู้เซเว่นนะครับ <laughs> ตู้เซเว่นนะครับ เลือกสินค้าก่อนไม่ใช่เหรอ
หยอดไปแล้ว
<laughs>
ใช่ไหมอ่ะ
อย่าไปแล้ว
แต่หน้าจอ
แตะแตะหน้าจอ <laughs> ใช่ใช้ไม่เป็น
เนี่ย
แตะเพื่อซื้อสินค้า อ๋อ เลื่อนเลื่อนดูเลย
อ๋อนี่เหรอ
อ่า
งานจะเอาอันไหน
เดี๋ยววิวจะกินอันไหน เอาเอ็มร้อยก็มีเนาะ เอ็มร้อยเท่าไหร่นะ ไม่มีราคา
กินแล้วอันนี้ไหม
เดี๋ยวนะ อ่า ยี่สิบบาท
นี่เหรอ
อ่า ลอง ลองนะครับ อิชิตันยี่สิบบาท
เงินสด
จ่ายด้วยเงินสด อ๋อ ทู ทรูวอลเล็ตก็มีเนาะ เอาเฮ้ย เราหยอดไปแล้วนี่หนึ่งบาท
อืม ถ้าหยอดใช่ไหมชำระเงิน
ใช่
ก็จ่ายเงินใช่ไหม
ใช่ เลือกสินค้าแล้วหยอดเหรียญนะครับ
เออใช่หยอดเหรียญ
<laughs> มีสินค้านะครับ ซึ่ง ปั๊บ ครบหรือยัง อ๋อ อันนี้ก็จะเลื่อนขึ้นมานะครับ เอาเปิดจังไดนี่ อ๋อ โอเค <laughs> อันนี้กินได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวกินให้ดู เดี๋ยวกินให้ดูก่อนว่ามันกินได้จริงๆเป็นของจริงนะครับ
Wow.